เราดีใจมากที่เราชนะทีมชาติไทยได้ในแมตช์แรกนะครับ เรามีสกอร์นำอยู่แล้ว 2-1 เกมนัดที่ 2 นี้ เป็นเกมที่ยากลำบากแน่นอน ถึงแม้เราจะมาเล่นที่เมืองไทย ทีมชาติไทยเล่นในบ้านแข็งแกร่งกระหายอยากจะได้ ชนะเรา แต่เราก็มีผู้เล่นที่ดีกว่ามีคุณภาพกว่าอย่างเหงียนซวนซอนอยู่ เราไม่กลัวทีมชาติไทยอยู่แล้ว เรามาที่นี่เพื่อคว้าแชมป์กลับบ้านเวียดนามเท่านั้น จากนัดแรกเราแพ้มาสกอร์ 2-1 นะครับ จากที่เราไม่สามารถป้องกันเหงียนซวนซอนเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งของทีมเวียดนามได้ แต่นัดแรกเราก็มองว่าไม่เป็นการเสียหายอะไรมากมาย นัดที่ 2 นี้เราเตรียมรับมือไว้แล้ว ในการเจอกับทีมเวียดนามนัดที่ 2 เราจะทำให้ดีที่สุด เกมวันพรุ่งนี้ถึงแม้จะไม่ง่ายสำหรับทีมเรา ทางทีมชาติเวียดนามก็มีความพร้อม เกมนัดที่ 2 นี้เป็นเกมสำคัญสำหรับนักกีฬาเวียดนามและชาวเวียดนาม เราจะเล่นให้เต็มที่โชว์ศักยภาพเหนือทีมชาติไทย สภาพทีมตอนนี้ก็เหลือแค่ Discovery ร่างกายนะครับทำให้ร่างกายกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนในทีมก็มีขวัญกำลังใจดีอยู่นะครับ นัดที่ 2 นี้เป็นนัดที่เราจะมาแก้มือ และเป็นนัดที่ล้างตา เราจะทำให้เต็มที่แล้วมาดูแล้วกันว่าเราจะ สู้ได้แค่ไหน ถึงแม้เกมนัดนี้เรามาเล่นที่เมืองไทย แฟนบอลชาวไทยเข้ามาชมเยอะ แต่เราก็ไม่รู้สึกกดดันอะไรทั้งสิ้น เรามาเล่นตามแผนที่เราเตรียมไว้ เราไม่มีความกดดันจากแฟนบอลชาวไทยทั้งสิ้น ทัวร์นาเมนต์นี้เราไม่รู้สึกเสียเปรียบอะไรทั้งสิ้น ตั้งแต่ผมมาทำทีม เวียดนาม 6 เดือน ผมรู้จักนิสัย และ ทักษะการเล่นของเวียดนามอย่างดี ผมคุ้นเคยกับนักกีฬาเวียดนามอย่างดี ผมมีการปรับตัวเข้ากับนักกีฬาเวียดนามได้ดีขึ้น ทำให้ผลงานของผมพาทีมเวียดนามเหนือทีมชาติไทยในนัดแรก ในทัวร์นาเมนต์นี้ผมโฟกัสเกมต่อเกม ส่วนผมจะส่งเฉลิมศักดิ์ลงเล่นหรือเปล่าในนัดที่2นี้ ผมตอบไม่ได้ครับ ค่อยดูกันเอาเองนะครับ ส่วนถ้ารูปเกมออกมาไม่จบภายใน 90 นาที และมีการยืดเยื้อผมก็เน้นการเตะจุดโทษไว้แล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองในรอบน็อกเอาท์นี้ไม่มีแมตช์ไหนที่ง่ายเลย แต่ผมเองและเพื่อนร่วมทีมสู้จนวินาทีสุดท้ายทุกๆเกม ขอบคุณแฟนบอลไทยทุกคนนะครับ ที่ยังเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวพวกเราอยู่ ที่ส่งกำลังใจเข้ามา พวกเราจะทำให้ดีที่สุด เพื่อตอบแทนแฟนบอลในนัดที่2นี้ครับ ทั้งชาวไทยและชาวเวียดนามต่างก็พูดกันว่า ทั้งสองประเทศนี้เป็นคู่แข่งกันดุเดือดกันมาตลอดสำหรับโค้ชก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับทีมชาติเวียดนามที่มีโค้ชเป็นเกาหลี และทีมชาติไทยที่มีโค้ชเป็นชาวญี่ปุ่น ถือว่าเป็นคู่แข่งเช่นเดียวกันสำหรับนัดที่2นี้ไม่ใช่เป็นแมตช์ทีมชาติเกาหลี และทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ แต่เป็นแมตช์ที่ตื่นเต้นมากๆเลย ก่อนที่จะมาเมืองไทยนี้ เราได้บอกกับนักกีฬาว่า ข้อแรกเราต้องชนะทีมชาติไทย ข้อที่2เราก็ต้องชนะทีมชาติไทยเช่นเดียวกันครับสำหรับในการเล่นนัดที่2นี้ เราได้กระตุ้นนักเตะเวียดนามว่า เป้าหมายที่เรามาที่นี่คือมาชนะทีมชาติไทย ใน1เดือนทีมชาติเวียดนามเล่นมาถึง8เกมด้วยกัน เหนื่อยทั้งใจและกายแน่นอน ด้วยจิตวิญญาณของเลือดนักสู้ อากาศเมืองไทยไม่ใช่อุปสรรคของเรา แน่นอนล่ะ อัครพลเจ็บ นี่มีผลเสียต่อทีมแน่นอน เพราะเป็นผู้เล่นหลักที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเจนิวหรือเต้ย 3 คนนี้เป็นตัวหลักเป็นแกนหลักทำให้เกมแน่นหรือรัดกุมในความเห็นของโค้ชบาดเจ็บของเจเป็นผลลบของทีมแน่นอน แน่นอนว่าเกมนัดที่2นี้ยากจะทายผลว่าใครจะแพ้หรือชนะ แต่ด้วยเลือดนักสู้ของทีมชาติเวียดนามจะสู้อย่างสุดใจแน่นอนจริงๆหลังจบเกมที่แข่งกับเวียดนามในนัดแรกเราก็ได้คุยกับเพื่อนๆในห้องแต่งตัวบ้างแล้วครับ ทุกคนในทีมมีความมั่นใจ นัดที่2นี้ที่เราจะแก้ตัวกับเวียดนาม เรามีความรู้สึกอย่างไร คิดอย่างไรก็แสดงโชว์ออกไปในนัดที่ 2 นี้ได้เลย เพื่อตอบแทนแฟนบอลที่มาชมเต็มสนามและทางบ้านที่ให้กำลังใจ เราจะสู้ เพื่อชัยชนะ